ประชาธิปัตย์ชัดเจนมากครับเราอยากเน้นให้คนยืนได้โดนบนขาของตัวเอง แต่เมื่อสะดุด ต้องไม่ล้มต้องไม่บาดเจ็บเราไปรับนโยบายตรงนี้ให้ประชาชนดูให้ชัดสื่อเองก็ต้องสามารถวิเคราะห์ได้ชัดด้วยว่าเอ๊ะนโยบายอย่างนี้มันเป็นอันตรายไหมเนี่ย แข่งกันเกทับเอาเงินมาจากไหนถามคำเดียวพรรคอย่างประชาธิปัตย์ ความเป็นสถาบันของเราก็คือเราต้องคิดระยะยาวเราต้องคิด คิดถึงประชาชนจริงๆไม่ใช่ให้ประชาชนประชาชนต้องพึ่งนักการเมือง แต่ให้ประชาชนต้องพึ่งตัวเองได้ และอยู่ได้ระยะยาวด้วย
พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคการเมืองเก่าแก่ซึ่งการเลือกตั้งที่จะถึงนี้พรรคมีนโยบายอะไรที่จะมากำหนดอนาคตของประเทศวันนี้เราไปพบกับคุณเกียรติ สิทธีอมร อดีตประธานผู้แทนการค้าไทยซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์ในรายการชี้ชะตาเลือกตั้ง หกหก
ดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะ
สิบคนสิบเขตเพื่อที่จะให้เราไปต่อต้านรัฐประหาร
คนที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยออนไลน์นั้น
ครบกำหนดตามวาระจะต้องเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน
ในเรื่องของการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
เพื่อมารับใช้พี่น้องชาวห้วยขวาง
เราทั้งหมด สี่ร้อย คน จะรับว่าจะดูแลคนทั้ง เจ็ดสิบ ล้านไปพร้อมๆกัน
สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็จะมาพบกับคุณเกียรตินะครับผมซึ่งอ่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้ว สิบสี่ พฤษภาคมนี้ วันนี้ก็คือจะขออนุญาตเลยมาทราบว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เรามีจุดขายหรือ เรื่องอะไรบ้างที่เราจะนำเสนอนโยบายให้กับประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้
เราถึงออกแบบออกมาเป็นนโยบายที่ประกาศไปแล้วสิบ สิบหกนโยบาย
ครับ
นะครับสิบหกนโยบายนี้ก็คือดูเรื่องเศรษฐกิจฐานราก ปากท้อง เอส เอ็ม อี บทบาทของคนที่เข้ามาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนี่สำคัญมาก ที่จะผลักดันขับเคลื่อนให้ภาคธุรกิจ วิ่งไปข้างหน้าได้แข่งได้ แต่แข่งได้อย่างระยะยาวด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันต้องกลับมาว่านโยบายของแต่ละพรรคเนี่ย มันคืออะไรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาพรวม เพราะตอนนี้ที่เราได้ยินมาทั้งหมดนี่ก็คือ เกทับกันไปเป็นเรื่องประชานิยมจะ พอสมควรเลยนะฮะ
ครับผม
แต่ของประชาธิปัตย์เราไม่ได้เน้นประชานิยมเราดูเรื่องฐานรากอยู่ได้ ในประเทศยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกำลังซื้อนะครับ ข้าวของต้องไม่แพงนะครับต้องต้องต้อง พอเหมาะพอควรนะฮะแล้วก็ดูแลว่าเศรษฐกิจภาพรวมต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าละไอ้ตรงนี้คือตัวใหญ่เมื่อกี้ผมเริ่มไปแล้วบอกว่า เงินมันหายไปเพราะโควิด เราไปหาแหล่งที่ ความจริงเรามีเงินใน ในในทั้งในในงบประมาณนอกงบประมาณอยู่กองทุนต่างๆเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะฮะเยอะนะครับ
ครับผม
เราไปเจอหนึ่งล้านล้าน เกลี่ยมาได้ฮะ ปลดล็อกตรงนู้นบ้างปลดล็อกตรงนี้บ้างเอากลับมากองรวมกันเนี่ย เป็นน้ำเป็นเนื้อครับหนึ่งล้านล้านที่เราจะขับเคลื่อนเข้าไปโดยไม่สร้างหนี้เพิ่ม ในจำนวนหนึ่งล้านล้านเนี่ย จะเป็นกองทุนที่สำหรับ ตัวเล็กตัวน้อย เอส เอ็ม อี หรือ Micro เอส เอ็ม อี เลย พวกตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเราต้องดูแลเป็นพิเศษ ขั้นต่ำที่สุดคือ สามแสนล้าน เป็นกองทุนที่จะมาดูแล เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะเลย นะครับถ้าดูลึกไปถึงนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันมีเรื่องธนาคารประชาชนใช่ไหมฮะ อันเนี้ย ก็เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งหนี้นอกระบบให้มาอยู่ในระบบซะ กลับมาดูแลประชาชนที่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบให้เข้ามาอยู่ในระบบจ่ายดอกเบี้ยน้อยอยู่ได้พักหนี้ถ้าจำเป็น เติมเงินเข้าไปถ้าจำเป็น ดูเป็นกรณีไปเลยแก้ปัญหาที่เป็น pain point ของภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมก่อน
ด้วยเรื่องอะไรครับท่าน
pain point คือราคาพลังงานนะเราแพงเวอร์ นะครับต้นทุนพลังงานคือต้นทุนของทุกอย่างฮะ น้ำมันแพงก๊าซแพง ไฟฟ้าแพงขนส่งแพงของแพง ตอนนี้บิดเบี้ยวอยู่ครับเรากำกับไม่ดีฮะ จริงๆค่าการกลั่นค่าการตลาดต้องไม่เกินลิตรละหนึ่งบาทเรามีโครงสร้างภาษีที่ต้องปรับ วันนี้ภาคการผลิตเนี่ย พึ่งวัตถุดิบ กับกึ่งสำเร็จรูปคือทำไปบางส่วนเนี่ยเอามาเป็นต้นทุนในการผลิตเนี่ย เยอะมากนะ แต่ภาษียังไม่เป็นศูนย์นะภาษีนำเข้ายังมี นะอันนี้ต้องปรับฮะต้องปรับโครงสร้างภาษีเพื่อให้เราแข่งได้ถ้าแก้ pain point เสร็จแล้วเราบอกว่าเออ อนาคตเป็นยังไงบ้าง จะมองไปข้างหน้าธุรกิจอะไรคืออนาคต ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช่ไหมครับ ต้อง สะอาด และต้องยั่งยืนธุรกิจที่เป็นจุดแข็งของประเทศไทย แต่ยังไม่พัฒนาเนี่ยคืออะไร ไบโอทั้งระบบเลยฮะ การแปรรูปเกษตรภาคอาหารของเราเนี่ย ก็ต้องเอื้อให้เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรด้วย ในขณะเดียวกันต้องทันสมัยด้วย ต้องตอบโจทย์ของตลาดด้วย
ครับ
นะฮะและก็ต้องแข่งได้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแผนค่อนข้างชัดก็คือโตเพราะเก่ง แต่เก่งไม่ได้ฮะถ้าไม่ทำ research ไม่ทำ อาร์ แอนด์ ดี ไม่ทำวิจัยพัฒนาเราวิจัยพัฒนาน้อยมาก
ด้วยความเลือกตั้งที่มันจะใกล้เข้ามาเหลือเวลาไม่กี่วันเนี่ย
ครับ ครับ
คนก็จะมุ่งว่าอ่ะ พรรคโน้นพรรคนี้ให้เงินเท่านั้นเท่านี้แต่ฟังจากคุณเกียรติเนี่ยคือนโยบายเราคือเน้นเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย
ครับ
จุดขายที่เราจะนำไปเสนอประชาชนนะครับเราจะนำเสนอประชาชนได้อย่างไรให้เขาแบบมั่นใจในตัวพรรคประชาธิปัตย์
ลองดูสิบหกรายการที่เราประกาศไปแล้วสิครับ อันนี้ปัญหาปากท้องล้วนๆเลยนะครับ เป็น กึ่งระบบสวัสดิการ
ครับ
การให้การช่วยเหลือกรณีที่จำเป็น แต่เราอยากเน้นให้คนเก่งฮะไม่ใช่ให้คนพึ่งรัฐ
อืม
อันนี้ไปแข่งกันที่ไหนก็ไม่เป็นไรฮะ ประชาธิปัตย์ชัดเจนมากครับเราอยากเน้นให้คนยืนได้โดนบนขาของตัวเอง แต่เมื่อสะดุด ต้องไม่ล้มต้องไม่บาดเจ็บเราไปรับ นี่คือระบบกึ่งสวัสดิการที่ดูแลกรณีจำเป็นจริงๆแต่นอกเหนือจากนั้นต้องเก่ง ต้องสอนให้เขาเก่ง ทำยังไงให้เขาเก่งขึ้นและมีรายได้เป็นกอบเป็นกำด้วยตัวเองครับ ชีวิตไม่ใช่นั่งรอพึ่งรัฐ
ครับผม
ประเทศที่เจริญแล้วไม่มีนะครับไอ้ประเภทนั่งเฉยๆรอพึ่งรัฐไม่ต้องเก่งก็ได้ ไม่มีครับ เพราะนโยบายตรงนี้ให้ประชาชนดูให้ชัดสื่อเองก็ต้องสามารถวิเคราะห์ได้ชัดด้วยว่าเอ๊ะไอ้นโยบายอย่างนี้มันเป็นอันตรายไหมเนี่ย แข่งกันเกทับเอาเงินมาจากไหนถามคำเดียวเถอะ พรรคอย่างประชาธิปัตย์เนี่ย ความเป็นสถาบันของเราก็คือเราต้องคิดระยะยาวเราต้องคิด คิดถึงประชาชนจริงๆไม่ใช่ให้ประชาชนประชาชนต้องพึ่งนักการเมือง แต่ให้ประชาชนต้องพึ่งตัวเองได้ และอยู่ได้ระยะยาวด้วยด้วยความเก่งของตัวเอง
หากพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย สามเดือนแรกเลยที่เราเห็นว่าปัญหาเนี้ยสำคัญสุดหรือว่าต้องเร่งแก้ภายในสามเดือนแรกเนี่ยพรรคมองไงครับ
ต้นทุนพลังงานเรื่องใหญ่ที่สุดครับ
อ่า
ถ้าถ้าผมถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้กำกับดูแลกระทรวงพลังงานนะฮะ
ครับ
เดือนเดียวครับ เห็นหน้าเห็นหลังเลยครับทำไมกติกาคือต้องไปเปรียบเทียบราคาโลกทั้งทั้งที่บางส่วนเรามีในประเทศซึ่งถูกทำไมไม่เกลี่ยต้นทุน
เรื่องของพลังงานเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของสินค้าราคาแพง
ทุกอย่าง
ค่าไฟที่มันเนี่ยกำลังจะขึ้นเนี่ย
เงินเฟ้อค่าไฟ
อ่ะ ครับผม
เอฟ ที มาจากไหนฮะถามจริงๆเหรอ เอฟ ที มาจากไหนฮะ ทำไมต้องไปเอานักวิชาการมาประเมินอนาคตสามเดือนข้างหน้า นี่คือช่องโหว่เลยครับ เป็นผมผมมองย้อนหลังเอาของจริง มันยากตรงไหนฮะไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปจ้างนักวิชาการที่ไหนด้วยเอาตัวเลขจริงย้อนหลังสามเดือนเนี่ยฮะ จบแล้วไหมครับ เอฟ ที ในโลกนี้มีกี่ประเทศครับ มีประเทศไทยเนี่ยเท่มาก แต่จริงๆอธิบายไม่ได้เพราะมันเป็นการ ประเมินอนาคตทั้งสิ้นซึ่งไม่มีใครในโลกที่เขาเดาได้มันหลายประเทศเขาถึงไม่ใช้ระบบนี้ฮะ
แต่ตอนนี้บางพรรค
แต่ตอนนี้ที่รู้ชัดเจนฮะ
ครับ
ค่าไฟเราแพงกว่าชาวบ้าน
อ่า
เวียดนามคุณเอาเวียดนามคุณเอามาเลเซียคุณเอาหลายประเทศมาเลยมาเทียบกันเลยครับเราแพงกว่านะครับ เขาอยู่ สองสาม บาทเราอยู่ห้าบาทฮะ
มันเลยเป็นที่มาของบางพรรคตอนนี้ที่เล่นนโยบายว่าลดค่า เอฟ ที ลดค่าพลังงานอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ไม่ครับ ลด
ประชาธิปัตย์
ลดราคาก๊าซที่เข้าโรงไฟฟ้าก่อนครับ
มันยังไง อ่าครับ
ราคาก๊าซที่เข้าโรงไฟฟ้ามันเกินนะฮะ ทำไมมีการ ก๊าซ แอล พี จี ก๊าซหุงต้มเนี่ย มีการเอาไปขายประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อืม
แต่เราต้องนำเข้าราคาแพงแล้วมาเกลี่ยนะครับ
ครับผม
เยอะด้วยครับ ทำไมเราไม่แก้ตรงสิ่งเหล่านี้ ตรงนี้จัดระเบียบนิดเดียวครับต้นทุนให้มันสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงผมไม่บอกให้ขาดทุนนะ ให้มันสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงอย่าเอาเปรียบประชาชน แค่นั้นนะครับถ้าเราคุมกระทรวงพลังงานทำได้ครับ
อ่าครับผม
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ง่ายๆสั้นๆเลยครับ
อ่า คุณเกียรติมองว่าหลังจากนี้เนี่ย อะไรที่เราถึงต้องเร่งหรือว่าปรับตัวจากวิกฤตโควิดเนี่ยเพื่อมาทำให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้
คือคือหนึ่งเราต้องเติมให้เต็มก่อนที่มันพร่อง นะครับสิ่งหนึ่งที่มันมันขยับเร็วมากก็คือท่องเที่ยว
อืม
พอหมดโควิดท่องเที่ยวมันกลับมาเนี่ยมันเป็นกอบเป็นกำ แล้วมันกระจาย ซึ่งอันนี้เป็นข้อดี นะมันกระจายไปทั้งร้านอาหารทั้งโรงแรมทั้ง ขนส่งอะไรมันได้หมดนะฮะ ตรงนี้มันไปได้ ซึ่งเป็นข้อดีเป็นจุดแข็งของประเทศไทยแต่ การส่งออกภาคการผลิตภาคการส่งออกของเราก็เป็นเรื่องที่เป็นกอบเป็นกำ ถ้าเราไม่ปรับโครงสร้างตรงนี้มันไปไม่ได้เหมือนกันมันไปได้ถึงนิดเดียวแล้วมันจะมันจะติดนะครับทั้งโลกมันมีปัญหาอยู่ตอนนี้เศรษฐกิจถดถอยต้องแย่ง ต้องแย่งอะไรฮะแย่งส่วนแบ่งตลาดครับ เศรษฐกิจไม่โตไม่ได้หมายความว่าเราโตไม่ได้นะ เก่งพอไหม
นอกจาก สิบหก นโยบายที่พรรคเปิดไปแล้วเนี่ยหลังจากนี้จะมีนโยบายเด็ดๆอะไรออกมาอีกไหมฮะ
เนี่ยฮะ อาร์ แอนด์ ดี Bio Industry ชัดเจนมาก
ครับ
ตรงนี้มีเป้าหมายชัดด้วย
ครับ
ขนส่งระบบราง ปรับโครงสร้างภาษีให้แข็งได้
อยากให้คุณเกียรติฝากถึงประชาชน
ครับ
ว่า เหตุผลอะไรที่ประชาชนเนี่ยต้องเลือกพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งนี้
นโยบายของประชาธิปัตย์ เน้นดูแลคน ให้เก่ง ให้อยู่ได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ครับ
และมีรายได้ที่เพียงพอ นะครับและจากนี้ไปต้องพัฒนาความเก่งเติบโตให้ได้ด้วยความเก่ง แต่ เราเป็นสังคมที่มีเกษตรเยอะ เพราะฉะนั้น ต้องไม่ถูกเอาเปรียบ เราก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับแต่ตั้งใจครับตั้งใจทำงานให้ความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นและก็ประเทศนี้ มีรายได้มากขึ้นร่ำรวยขึ้นและรายได้ที่เข้ามาทุกบาททุกสตางค์ต้องตกไปถึงมือประชาชนไม่ถูกใครเอารัดเอาเปรียบไประหว่างทางครับ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณเกียรติมากนะครับที่มาให้ข้อมูลครับผมกับทางนะครับผมก็ยังไงวันนี้เราสองคนก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ